สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก วันนี้บ้านคนงามนะครับนำโดยอาจารย์สมชาย ก็ พาเพื่อนๆมา สูดบรรยากาศนะครับ ที่ เพิ่งได้เห็นแสงแดดในวันนี้นะครับ แสงแดดเพิ่งออกมานะครับ นี่ก็ดินยังชุ่มๆอยู่นะครับ ก็มันมีนัยยะว่า ฝนตกตลอดนะครับ ฝนตกตลอดเลย นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ ก็ อยากจะให้ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับได้ ทราบข่าวความเคลื่อนไหวของบ้านคนงามเป็นระยะระยะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนตกทุกวัน นะครับฝนตกทุกวัน แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่า นะครับ น้ำ ที่ ตาม แม่น้ำนครชัยศรีแล้วก็บริเวณใกล้เคียง น้ำก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีแล้วก็มา ทุกอำเภอทุกอำเภอของสุพรรณนะครับเดิมบางนางบวชอู่ทองสามชุกสองพี่น้อง ครับฝั่งตะวันออกของ สุพรรณบุรีนี่โดนเกือบทุกอำเภอนะครับ ก็อยากจะส่งความปรารถนาดีส่งความ เป็นห่วงเป็นใยนะครับสำหรับเพื่อนๆสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ฝั่งโน้น ก็อยากจะให้พ้น เคราะห์นะครับถือว่า พวกเราวิกฤตกันมาด้วย โรคภัยไข้เจ็บมาร่วมหลายปีแล้ว2 ปีกว่าละ ก็มาเที่ยวนี้ก็เจอสภาวะแวดล้อมของฝนฟ้าอากาศ ก็มีน้ำท่วมอีก ก็ส่งข่าวนะครับ ส่งข่าวให้เพื่อนๆที่รัก ได้ เห็นถึงความปรารถนาดีของเพื่อนๆนะครับว่าพวกเราก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วก็ยังจะคอยให้กำลังใจกันอยู่เป็นระยะระยะ นะครับบ้านคนงามเองนะครับอาจารย์เองก็ ช่วงนี้ก็ภารกิจก็บวกกันกับฝนฟ้าอากาศนะครับแล้วก็กลางค่ำกลางคืนก็หูตาไม่ค่อยดี ขับรถก็ลำบาก ช่วงนี้ก็ จะพยายามเพลางานลงนะครับเพื่อที่จะ ให้อยู่ในโหมดของความปลอดภัยของสุขภาพนะครับ บางอย่างที่เราปลงได้บางอย่างที่เรา งดได้ก็ต้องงดไปโดยปริยายนะครับ ก็อยากจะส่งข่าวให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับญาติพี่น้องได้รู้นะครับว่า ยังอยู่ดีสบาย นะครับเมื่อไหร่ที่ ฝนมาฟ้ามาก็คงจะต้องเห็นกันในช่วง น่าจะไม่เกินอีกประมาณสัก20 วันน่าจะรู้เรื่องนะครับเพราะว่าฝนก็ ทางฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีก็ไล่บี้มาทุกขณะนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สองพี่น้อง แล้วก็อยู่ที่จะเข้า อยุธยาบางส่วนนะครับก็จะเข้าไม่ทราบยังไงนะครับอันนี้คือความเข้าใจของอาจารย์เองก็น่าจะ ผมก็ว่าน่า จะมีวิธี เนื่องจากปี54นี่เราเป็นบทเรียนร่วมกันว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนี่เรา ปล่อยให้ประชาชน ได้เผชิญโชคกันพอสมควร และหนึ่งในนั้นอาจารย์เองก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยปี54นะครับบ้านหลังนี้นะฮะ นี่แหละครับเพื่อนๆ นะครับซึ่งปีนั้นบ้านหลังนี้นะครับมี ยังมีรอยน้ำท่วมอยู่นะครับยังมีรอยน้ำท่วมอยู่ ท่วมขึ้นมาจากตัวบ้านก็ประมาณ1.20 เมตร เพราะว่าบ้านอาจารย์นี่ถมที่ขึ้นมานะครับก็น่าจะสูงกว่าทุกคน ที่อยู่ในเขตนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่วายนะครับยังไม่วาย ปีนั้นเนี่ยน้ำท่วมนะครับ อาจารย์ จะให้เห็น ยังมีรอยอยู่นะครับรอยน้ำท่วม อาจารย์จะให้ดู ถือว่าสูงครับ สูงมาก นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะ สูงจากดินประมาณเมตรนะประมาณเมตรหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าที่มีก็ตายหมด นะครับก็ตายหมด เพราะว่าปี54เนี่ยฝนตกแล้วก็น้ำท่วมมา เราแช่น้ำอยู่ประมาณ1 เดือน นี่นะครับเพื่อนๆนะ นี่คือรอยน้ำ สูงจากพื้นก็น่าจะเมตรหนึ่ง นะครับ ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของอาจารย์ ในคราวนั้น นี่นะฮะอาจารย์ยังไม่ลบรอย นี่คือรอยน้ำ น่าจะอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง นะครับเพื่อนๆมันเป็นช่วงที่ สิ่งไหนที่ไม่เคยเจอก็ต้องพยายามให้เจอให้หมดครับเพราะว่ามันจะได้การเรียนรู้เราก็จะได้แข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่า ถ้าเกิดมาจริงๆก็ฟัง ต้น หมากรากไม้ตรงนี้ก็ต้องรื้อ ขึ้นข้างบนแล้วก็เอา ดินเอาอะไรไปลงใหม่ แล้วก็เมื่อฝนออกไปแล้วเมื่อฝนหนีไปแล้วก็ถึงจะมาปลูกใหม่ ต้นใบเตยครับ ใบเตยกำลังติดเลย นะครับอันนี้ใบเตย อันนี้บัวนะครับ ต้นบัวนี่ก็จะแทงยอดอยู่เรื่อยนะครับคือ พออีก ดอกหนึ่งที่มัน แห้งหรือมันเหี่ยวไปก็จะมี ดอกอื่นแทงขึ้นมาแทนที่นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของบ้านคนงามนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับก็ อยู่ประมาณนี้ นะครับส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ นี่นะฮะอาจารย์ก็จะ อยู่ใต้ต้นกลุ่ม ข้างบนนี้จะเป็นต้นกลุ่ม เป็นต้นไม้ที่ใบดก ให้ความร่มเย็น นะครับก็จะทำงานที่นี่ นะครับเย็นๆหรือมานั่งคิดงานหรืออะไรก็ ถ้าเป็นวันหยุดก็จะพยายามมาอยู่ที่นี่ครับเงียบสงบครับ แล้วก็ไม่พลุกพล่าน เป็นบ้านที่ สบายๆเย็นสบายนะครับ ถ้ายุงเยอะเราก็ค่อยเข้าข้างในอยู่ในห้องทำงาน นะครับเอาเป็นว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับคิดถึงเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ ส่งความปรารถนาดี นะครับส่งความปรารถนาดี แล้วก็ส่งกำลังใจ อันล้นเหลือเลยครับไปให้เพื่อนๆที่ตอนนี้กำลังโดนน้ำท่วมอยู่นะครับก็ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี ให้มีกำลังใจ นะครับเราจะส่งกำลังใจให้กันในยามนี้ตลอดไป เพราะว่า กัลยาณมิตรก็น้อยที่ยังเรา คบกันมานานก็ยังคบกันอยู่นะครับต่างคนก็ต่าง หายไปด้วยภารกิจไปด้วยหลายๆอย่าง วันนี้ก็บ่ายนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ศรัทธาความตั้งมั่นความเชื่อและความรักความมีเมตตาต่อกัน มันจะเป็นเกราะกำบัง มันจะสร้างพลังงานบางอย่างที่เกิดขึ้นในจิตนะครับ มีความเชื่อมั่นว่า จิตที่ฝึกแล้วจิตที่ข่มแล้ว ด้วยอกุศลจิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นราคะความกำหนัด โทสะความคิดประทุษร้ายความคิดที่จะเอาชนะค้าคานคนอื่น โมหะความลุ่มหลงในใจต่างๆถ้าเกิดเราขัดเกลามันทุกวัน นะครับถ้าอกุศลเกิดอกุศลจิตเกิดเราก็ข่มมันไว้นะครับพยายามคิดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ผมเชื่อแน่ว่า ความเชื่อความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาต่อ ครูบาอาจารย์นั่นก็จะเป็นเกราะกำบังให้ท่านได้พบแต่ความสุขความเจริญ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ความดีไม่มีไปไหนแล้วครับเราทำดีเราก็ได้ดีเพราะว่าหลังจาก เราอยู่เจอกันได้ไม่นานนะครับผู้คนก็ล้มค่อยๆล้มหายตายจากไปทีละคนสองคน สุดท้ายก็จะเป็นตัวของเราเองที่จะต้องล้มหายตายจากไปเหมือนกันกับสรรพสัตว์ทั้งหลายใดๆในโลกนี้ นะครับทรัพย์สมบัติที่หามาได้เป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับ ก็จะเป็นทรัพย์สินของผู้อื่นไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างความเป็นพระโพธิสัตว์ได้ ความเป็นที่เป็นกุศลบุคคลได้ความเป็นผู้มีบุญญาบารมีได้มันก็จะมีบารมีมาจาก ส่วนต่างๆหลายๆองค์ประกอบร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้เพื่อนๆได้มีความศรัทธาต่อตนเอง มีความเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตนเองคิดดีทำดี นะครับเพราะว่าใดๆในโลกนี้ก็อยู่ที่เราที่จะใคร่ครวญปัญญา ให้ห่างจากสิ่งที่มันคิดว่านั่นคือปัญหาเราพยายามจะหลีกเล้นหลีกหนีไปให้ได้การหลีกหนีปัญหานั่นก็คือ การบังคับจิตใจให้ตัวเองตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี อย่างน้อยๆก็ศีลห้าเป็นที่ตั้ง นะครับ เราก็ถึงพระรัตนตรัย ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ผมเชื่อว่าคุณครูบาอาจารย์ ความเชื่อความศรัทธาประเพณีวัฒนธรรมของปู่ย่าตายายเราที่เราสืบทอดกันมาทุกๆรุ่นนะครับ ก็จะเป็นพลังให้พวกเรารุ่นลูกรุ่นหลานไปได้พบแต่ความสุขความเจริญเองนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆของอาจารย์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ